ดอกงามครับ
จูมแบบงามเนาะ
จูมรุ่นนี้เนาะ
จ้ะ
กำลังงามครับ
โอ้ย
เพิ่นกำลังโผล่ขึ้นมาเนาะ
กำลังงาม
กำลังพอดีงามครับ ผึ้งแดงข้ามครับ
ดอกงามเนาะ
ผึ้งดำครับ
ดอกงามเนาะ สวัสดีจ้ากลับมาพบพ้อกันคือเก่าจ้ะพี่น้องพาเขาปลาคือเก่าจ้ะไปลุ้นไปชมกันจ้าสิหมานเฮ็ดหยังกันจ้าไปกันเลยจ้า
สวัสดีครับสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนำครับ เสาร์มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดกับสาวก้อยในเสาร์วัน อาทิตย์วันที่เจ็ดกรกฎาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ หมายมื้อนี้กับป่าบ้านหนองเม็กตำบลคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลคือเก่าครับ ไปลุ้นไปรับชมกันครับพี่น้องมื้อนี้ว่าสิได้สิมานเฮ็ดหยังกันแน่ครับ ไปครับ ก่อแดงจูมแรกครับ
จูมแรกจ้ะ โอ้ยนะ
ดอกกำลังงามเลยเนาะ
ขาแบบใหญ่จ้ะพี่น้อง จูมจ้ะ ขายาวเนาะ
ผึ้งขมิ้นครับ ดอกงามครับ
จูมแบบงามเนาะ
จูมหนึ่งครับ โฮมเกิดโฮมบอเนาะ
จ้ะ ยามจักจะได้โฮมจ้ะพี่น้อง
มันเกิดเบิดทุกโฮมครับ ผึ้งแดงข้ามครับ
ดอกงามเนาะ
ขาตันพร้อมเนาะ
จ้ะ อืม
ว่าแต่ดอกหน่อยเนาะ
ดอกแฝดเบาๆนะ
เป็นเป็นแฝดครับ
แบบงามเนาะ
นี่ครับจุ่มหนึ่งสักคอย เฮ็ดทานก็ออกบ่หลายเนาะ
จ้ะ ผึ้งขาลายจ้ะ สามจูมจ้ะ
จุ่มรุ่นนี้เนาะ
จ้ะ
กำลังงามครับ
โอ้ย ขาพี่น้องขา
เพิ่นกำลังโผล่ขึ้นมาเนาะ
กำลังงามจ้ะ
กำลังพอดีงามครับ
พี่บ่าวนัด
ผึ้งขาลายครับ
บ่าวนัดดอกหนึ่ง น่ะเห็นไหม
หอมเห็ดปวกเนาะซอกอย
จ้ะ
หากบ่เห็นดอกเพิ่นครับ
พี่บ่าวนัด ดอกหนึ่ง
ผึ้งขาลายหมู่เดียวเนาะ
จ้ะ นี่แต่ดอกงามๆจ้ะพี่น้อง
ผึ้งดำครับ ละโงกมื้อนี้คือสิห่างแห้งเนาะ
กำลังเห็นจ้ะ ขาลายจ้ะเห็นไหม
เป็นเห็ดรวมๆเนาะสกอย
จ้ะ
เห็ดละโงกก็สิวายครับมื้อนี้ เห็ดลังแหลครับ ดอกงามๆครับ ป๊าดพี่น้องมาพอเลยครับเห็ดปวก เป็นเห็ดปวกไก่น้อยครับ อุ้ย ออกคักแห้งครับ ปอมโพ่นเลยครับ เป็นสันเป็นสันเลยครับ น้ำเจ้ากอยผุนกระแมนครับ อุ้ยน้องสกอย
อืมคักแฮงจ้ะ
เก็บเอาไปหมกครับ
เมื่อวานนี้นะเนาะ
ไปหมกไปแกง
ก็สิจูมจ้ะพี่น้อง
หมู่บ้านบ่าวนัดก็บ่ได้ย่างมาเบิ่งครับอยู่นี้ ออกหลายคักเนาะ
จ้ะ
เห็ดปวกไก่น้อยออกเห็ดหยังสิออก ออกหมองเก่าเลยเนาะสกอย ปีใดปีก่อนบ่
อืม แต่ปีก่อนพุ่นเนาะ
ปีก่อนนี่ก็ออก ซ้ำนี่แล้วเนาะแต่ว่าปีก่อนคือจังดอกงามกว่านี้เนาะ
จ้ะ อืม
ดอกใหญ่กว่านี้ครับปีก่อนก็มาพอตอนเพิ่นจูมพอดีเนาะ
โอ้นี่ก็งามอยู่เด้บ่าวนัดเบิ่งติล่ะพุ่น ดอกจูมเพิ่นงามเดะจ้ะ
เป็นเงาเป็นสันอยู่ครับ พอเฮ็ดหยังก็เอาเบิดแล้วเนาะสกอย
จ้ะ
เก็บก่อนครับพี่น้อง พอเฮ็ดช่วงนี้ก็ เริ่มมาห่างเริ่มไหวครับเฮ็ดหยุบ เฮ็ดเผิงเฮ็ดละโงกก็ห่างๆครับเฮ็ดกอนี่ก็ออกเป็นบางห่มเนาะ
จ้ะ
ลางห่มก็บ่ออกครับ บ่ออกหรือยังคันออกก็บ่ทันโหครับพี่น้อง เพราะว่ากำลังออกเนาะเฮ็ดกอเฮ็ดละโงกกำลัง หยุบ เมื่อวานเมื่อก่อนครับ
ทางนี้ยังจูม
ไปหมกไปแกงครับ จุ่มนี่คักบ่คอยครับ
จั่งดอกน้อยดอกใหญ่เนาะ
แต่ว่าหอมอยู่เนาะเห็ดปวกนี่ บ่ฮู้ว่าเป็นเห็ดปวกหยังครับ บ่เห็นดอกเพิ่น เห็ดปวกตาบบ่เนาะสกอย
แน่บานหมดเลยเนาะ ยังบ่ทันขึ้นบ่เนาะ
หอมเห็ดปวกไก่น้อยครับบ่แม่นนะเนาะ
จ้ะ
เพราะว่า ย่างมาไกลๆมองเพิ่นออกก็ยังบ่หอมครับ
อยากเก็บมาดอกใหญ่เพิ่นได้จ้ะพี่น้อง คันเก็บเลยก็บัดยามล้างจ้ะ
ล้างยากเนาะเห็ดกับเป็นเห็ดดอกน้อยครับ
ต้องตัดขาเพิ่นไปก่อนเนาะ ยามนั้นก็ไปซาวเอาก็ได้จ้ะ ต้องเก็บใจเย็นแหน่จ้ะพี่น้องเห็ดปวกไก่น้อย
คันเก็บบ่สะอาดก็ล้างยากครับ ออกหลายครับ ทั้งเทิงพุ่นก็แม่นเบิดครับเป็นขาวๆเลย เดี๋ยวสิให้สาวก้อยเก็บครับ เพราะว่าถ่ายคือสิเหิงแห้งครับ ทั้งผีก็แม่นครับ ผึ้งน้ำอ้อยครับ ดอกงามเนาะ
จ้ะ
ผึ้งดำครับ
ดอกงามเนาะ
ผึ้งแดงข้ามครับ หมดแมงกินเนาะ
ขาอยู่แต่ขาดอกอยู่แต่ดอกจ้ะ
จูมนึงครับเห็ดผึ้งขาลาย บรรยากาศวันนี้ก็บรรยากาศดีคือเก่าครับ แดดดีครับมื้อนี้ แดดออกแต่เช้าครับเมื่อวานนี่ก็แดดเบิดมื้อครับ ฝ่าก็ล่าเห็ดอยู่ครับพี่น้องครับบ่ทันเห็นเห็ดหยังออกใหม่ครับ เห็ดกอก็ห่างๆครับว่าเห็ดกอออกใหม่ หาเลาะเบิ่งเห็ดรวมๆแล้วครับ
พี่จุ่มหนึ่งมาน่ะ จุ่มบ่ใหญ่จ้ะ
ผึ้งขมิ้นครับ ปวกดอกเดียวครับ
จูมแบบงามเนาะ
ไหนจักโมใหญ่ๆเนาะ
จ้ะ พันปอกกระบาลแล้วเนาะมัน
ผึ่งขาลายครับ
หางดอกที่นั่นอยู่ ดอกนี่จ้ะ อืม พี่บานัด แบบดอกเป็นๆ
คอยเก็บเล่มไปเรื่อยเนาะมองละดอกสองดอกครับมื้อนี้
จ้ะ
ผึ้งดำครับ
แดงนาจ้ะ
ผึ้งดำครับ
เพิ่นบ่ใหญ่เนาะ
ดอกเพิ่นบ่ใหญ่เนาะ ดอกเพิ่นอยากซ้ำๆไปแล้วครับ
เพิ่นใหญ่เบิดเป็นเหงา
แดงยังคืงเลยครับ
ตั้งอยู่เป็นแป้นจ้ะพี่น้อง
ผึ้งแดงข้ามครับ
โอ้ยดอกนี่
ห่มนี่สีเพิ่นเข้มเนาะสกอย
จ้ะสีงามแฮะ
ดอกเดียวบ่
เห็นดอกเดียว
ก่อแดงครับ
จูมหนึ่งจ้ะ
ผึ้งขาลายครับ
หมู่หนึ่งจะอยู่นี่
ดอกเถาก็มีเนาะ
จ้ะ ดอกนี้เอาบ่ได้แล้วเนาะ
เถาบ่สกอยดอก
เท่าที่ละนั้นบ่าวนั้น
แดงหนาครับ
หลังเขียวจ้ะ
แดดออกเปรี้ยงๆฝนตกครับพี่น้อง ขี่รถมามาพ้อเห็ดผึ้งแดงครับ แดงข้ามครับ แดงหนาครับ แดดอยู่ดีๆฝนผัดตกเนาะ ฝนตกเอาซื่อๆครับพี่น้อง ผึ้งดำครับ ผึ้งขาวค่ำครับ
ดอกนี้งามไหมเนาะ
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านครับมาสรุปยอดได้ยอดหมานกับสกอยครับมื้อนี้
จ้าเบิ่งผลงานกันจ้ะพี่น้อง ตานี่เฮากะเต็มกระตาเลยจ้ะก็ได้หลากหลายเฮ็ดจ้ะมื้อนี้แต่ว่าบ่พอละโงกเนาะพอแต่ดอกบานจ้ะ สองสามดอก ก็ได้เป็นเห็ดก่อแดงจ้ะพี่น้องเห็ดผึ้งดำเห็ดผึ้งขาลายเห็ดผึ้งขมิ้นจ้ะแล้วก็เป็นเห็ดผึ้งแดงขามเนาะเห็ดปวกจ้ะพี่น้องเห็ดแดงนาจ้ะ ส่วนตานี่เฮากะ เป็นเห็ดปวกเนาะเห็ดปวกไก่น้อยจ้ะพี่น้องหมู่เดียวจ้ะ ปานนั้นก็เก็บได้บ่เบิดเนาะดอกน้อยแห้งก็บ่ได้เอาจ้ะพี่น้อง โอ้ได้แกงบักใหญ่หนึ่งจ้ะก็ถือว่าได้ว่าหมานสุดๆแล้วจ้ะมื้อนี้ เอาละจ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวก้อยจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ขอจบเพียงเท่านี้ละจ้าไว้ทะลุนกันคลิปหน้ามื้อหน้าจ้า สวัสดีจ้า
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้ก็ถือว่ายังได้ยังหมานเนาะสกอย
จ้า
มื้อนี้สกอยมานำครับหมานจนเต็มกระตาครับมื้อนี้เมื่อวานนี้ก็หมานอยู่เนาะบ่าวนัดมาผู้เดียวครับมื้อนี้ก็หมานเป็นเห็ดรวมๆครับพี่น้องเพราะว่าเห็ดช่วงนี้ก็เริ่มว่ายเนาะเห็ดกอก็ออกใหม่อยู่ครับแต่ว่าก็ออกเป็นบางโฮมบางหม่องเนาะบ่ได้ออกเบิดทุกหม่องครับเห็ดเผิงนี่ครับพอได้เก็บครับพี่น้องห่างๆก็เก็บเลี่ยมไปเรื่อยมองละดอกสองดอกก็หมานจนเต็มตาครับมื้อนี้เอาละครับพ่อแม่พี่น้องก่อนจบคลิปนี้บ่าวนัดก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์นะครับสำหรับคลิปมื้อนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องไว้นำครับก็ไว้ทะลุน้ำการคลิปใหม่ๆครับพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงปานาอาพญามยายครับ